จังหวัดร้อยเอ็ด มอบโทรศัพท์มือถือ ขอบคุณประชาชนร่วมตอบสำมะโนประชากรออนไลน์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสำนักงานสถิติจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีมอบโทรศัพท์มือถือ ให้แก่ประชาชนผู้โชคดี ที่ร่วมตอบแบบสอบถาม โครงการสำมะโนประชากรและเคหะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ โดยมีนางรัตดากลางบุญเรือง สถิติจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหาร เจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมเป็นสักขีพยาน ที่ชั้นสองศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด การมอบรางวัลในครั้งนี้ เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ซึ่งจัดโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติ เพื่อขอบคุณผู้ที่ให้ข้อมูลสำคัญอย่างถูกต้องและครบถ้วน ในการตอบแบบสอบถามออนไลน์ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา โดยมีของรางวัลรวมมูลค่ากว่า หก ล้านบาท อาทิ รางวัลที่ หนึ่ง Samsung Galaxy รุ่น เอส ยี่สิบห้า Ultra ห้า จี รางวัลที่ สอง iPhone รุ่น สิบหก อี และรางวัลที่ สาม Samsung เอ ศูนย์หก ห้า จี รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดสิบ เครื่องทั่วประเทศ ซึ่งในครั้งนี้จังหวัดร้อยเอ็ดได้รับรางวัลที่ สาม จำนวน สิบ เครื่อง สำหรับโครงการสำมะโนประชากรและเคหะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นภารกิจระดับชาติที่มีความสำคัญในการเก็บรวบรวมข้อมูลประชากรที่อยู่อาศัย อาชีพ การศึกษา และสภาพความเป็นอยู่ของประชาชน ข้อมูลเหล่านี้จะเป็นรากฐานในการกำหนดนโยบาย และแผนพัฒนาด้านต่างๆของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา สาธารณสุข โครงสร้างพื้นฐาน และสวัสดิการสังคม จังหวัดร้อยเอ็ดจึงขอขอบคุณประชาชนทุกท่านที่ให้ความร่วมมือด้วยความเข้าใจ และตระหนักถึงความสำคัญของข้อมูล เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนประเทศอย่างยั่งยืน